สวัสดีเจ้าเงื้อเจ้า รักบ้านเกิดสาวเหนือนะเจ้า วันนี้จะมาพอการเก็บข้าวโพดนะเจ้า วันนี้เงื้อมาที่คะแนงเจ้า
ขนาดนี้เหรอ
มาเก็บข้าวโพดเจ้าวันนี้มารับจ้างนะเจ้า เดี๋ยวจะปาไปพอกันเนาะว่าเขาอยากจะได้กันห้องเนาะเจ้า ก่อนจะไปนะเจ้าจะให้ชมวิวสวยๆของบ้านคะแนงนะเจ้า ตรงนี้คือสะพานบ้านคะแนงนะเจ้า ห่างจากบ้านเงื้อไปประมาณเดียว ห่างจากบ้านเงื้อไปประมาณห้ากิโลนะเจ้า นี่เจ้าวิวถึงงามขนาดเลยเจ้า ภูเขาก็งาม น้ำก็ใสนะเจ้าบ้านคะแนง มาถึงนี่แล้วเจ้าที่จะมาหาข้าวโพดแล้วเจ้า พอข้าวโพดออกแล้วก็จะปลูกข้าวแล้วนะเจ้า ตอนนี้อยู่ในป่าข้าวโพดเจ้า เขาบอกว่าฮ้อนขนาดเจ้า เพราะว่ามัน มันผมมีลมเจ้า อืมอยู่ในป่าข้าวโพดกันหมดเจ้าเป็นแดดฮ้อนเงื้อฮ้อนต่อ
เจ้าง่ายๆจะตายอย่างนี้แล้วนี่
<laughs> งงแง่งจะตายแล้ว
ง่ายๆจะตายแล้วเนี่ย
นี่เจ้าวิถีชีวิตแบบบ้านๆของคนบ้านนอกเขาเนาะของคนชนบท
ก็จะได้สามร้อยนะมันจะนะ
ของคนชนบทเจ้ากว่าจะได้เงิน
เทียบเทียบทองหืนอ่ะบ่เมียนง่ายมันเก็บดอกนิ้วนะเจ้า
กว่าจะได้เงินสามร้อยนะเจ้า ก็ต้องอาบเหงื่อ <laughs> ตากแดด บางคนก็ฮักกันไป ฮัก แต่ว่า
พี่น้องฝั่งข้าอยู่ทางพุทธนะเจ้า
มันต้องมีหมวกตาข่ายอยู่นะเจ้าบะอันนี่ใบข้าวโพดนี่จะโดนหน้าจะแสบหน้านะเจ้า
ไปที่ วันนี้พี่น้องป่าข้าเป็นมาเที่ยวนะเจ้า
นี่คือการทำงาน การเก็บข้าวโพดเจ้า เก็บโยนใส่หลังข้างหลังนี่เขาห้องว่าเปอะนะเจ้า มีมีทางตอนนี้เป็นใจไม้ไผ่สานเนาะ แล้วก็ทันสมัยมาหน้อยนึงก็จะเป็นพลาสติกเจ้า พลาสติกมันก็จะทนกว่าไม้ไผ่นะเจ้า ไม้ไผ่นี่ถ้าโดนฝนก็มันก็จะทำให้มัน มันหักง่ายนะเจ้า
เอามาดูวิธีเป็นเทใส่กระสอบนะเจ้า เออเหอะละทรายฮันเตอร์ อันนี้แหละ เนี่ยเอาเต็มกระสอบแล้วเนี่ย
เอาเทใส่กระสอบจะนี่เนาะแล้วก็เดี๋ยวคนตีเปิ้นฮับสีข้าวโพดนี่เปิ้นก็จะมาขนเอาเนาะ กิโลกี่บาทเจ้าปีนี้
ห้าบาทเกิงนะเจ้า
ห้าบาทเกิง
โอ้ห้าบาทเกิง
เป็นลังอันลังอันกับบังอันลังอันกับงาม
อืมหัวใหญ่หัวน้อยสูนกันไป นี่เจ้า ก็จะอยู่ประมาณนี้เจ้า ข้าวโพด เขาจะฮักแบบบ่ต้องแก้เปลือกนะเจ้า
ไปหมด
ตอนนี้ได้เวลาพักแล้วเจ้า เฮียออกเต็มเลย แต่ละคน พักกินน้ำเจ้านี่ วันนี้มารับจ้างเนาะมีหลายคนอยู่นะเจ๊
มาปะดองปะดองปังข่า
อ๋อประดองไม่ดองมาจากบ้านอย่างก็ มาจากบ้านปังค่าปังค่านี่เปิ้นว่าห้องว่าบ้านอย่างนะเป็นชนเผ่าเผ่าไอ้อย่างนะเจ้า
เขาเมียน
ฮะ
เมียน
อ๋อเป็นเผ่าเมียนนะเจ้าอยู่ปังค่าก็ห่างห่างจากบ้านน้ำลาวไปประมาณสักสิบกิโลเนาะ
อ่ะลง เออเผาเมียนมารับจ้างให้กระโปด
อ๋อวันนี้มีเผ่าเมียนแต่ว่าวันนี้เปิ้นบ่ได้ใส่ชุดชนเผ่านะเจ้าถ้าจะใส่ได้ใส่ช่วงไหนเจ้า
ใช่ช่วงเทศกาลงานแต่งอะไรอย่างนี้
ก็จะใส่ช่วงเทศกาลนะเจ้าถ้ามีช่วงเทศกาลเดี๋ยวจะได้ง่ายๆจะปาไปพอเนาะชุดชุดของชนเผ่าเมียนนี่งามนะเจ้าอยากใส่อยู่ <laughs> เดี๋ยว เจ้าถ้าได้ไปนี่ถ้าได้ไปนี่ใส่ให้กินเด้อเจ้า ข้าวตอนวันนี้เจ้า แคบหมู แคบหมูนี่เอากินกับ น้ำพริกน้ำปูนะเจ้าแล้วก็จะมีแกงหน่อไม้ดอง มีแกงผักกาด แล้วก็มี แกงมะละกอหรือว่าแกงมะเต้ใส่ไก่นะเจ้าอันนี้ กินกับไม่อย่างนี้เนอต้มนี่ กับน้ำพริกน้ำปูฮ่ามันตึงเปิงเนาะตึงเข้ากันเนาะ
น้ำพริกน้ำปูเจ้า เจ้า
อร่อย
ของกินคนดอย
แค่หมูต้องกินกับ
อืมแกงผักกาด
น้ำพริกน้ำปูเจ้า
มาแล้วมากินแค่หมูแว่กินผักกาดมาแล้วแว่
ลำลำ อืม อร่อยมากค่ะ ลำลำขนาดเลยเจ้าลำแต๊ะๆเลยเจ้า น้ำพริกน้ำปู กับแค่หมู อืม อร่อย แล้วละเจ้าสำหรับทำงานวันนี้ใจได้ค่าแหงมาแล้วเจ้าทำงานตอนนี้ประมาณสิบสี่นาฬิกานะเจ้าเสร็จแล้วเจ้าจะปิดบ้านแล้วเจ้าสำหรับวันนี้ง่ายๆก็จะลาปิดบ้านแล้วนะเจ้าสวัสดีเจ้าบ๊ายบาย นี่พอพอวิวสวยๆงามๆเลยเจ้า